เอ ศุภชัย ศรีวิจิตร ผู้จัดการนักแสดง นักแสดง นักธุรกิจ พิธีกร ยูทูบเบอร์ หรือว่านักปั้นมือทองค่ะ โดยเอ ศุภชัยเนี่ยนะคะ เกิดวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบหก ปัจจุบันอายุ สี่สิบแปด ปีค่ะ เอ ศุภชัยนะคะ เป็นคนทำงานเบื้องหลังวงการบันเทิง เป็นผู้จัดการนักแสดงชาวไทยค่ะ โดยเติบโตมาในสังคมชนบทที่อำเภอพรหมคีรี จังหวัดนครศรีธรรมราช บ้านของคุณเอเนี่ยนะคะ ทำสวนยางพารา มีบิดาประกอบอาชีพครูค่ะ แล้วก็มีเชื้อสายจีนมาจากมารดาด้วย ปัจจุบันนะคะ คุณเอเนี่ยผอมเพรียว ดูแลตัวเองจนสวยปิ๊งมากๆเลยค่ะ โดยคุณเอ ศุภชัยเนี่ยนะคะ เป็นผู้จัดการของนักแสดงที่มีชื่อเสียงแถวหน้าของเมืองไทย ไม่ว่าจะเป็นคุณอ้ำพัชราภาชัยเชื้อ ป๋อณัฐวุฒิสกิดใจ เอสกันตพงศ์บำรุงรัก ณเดชน์คูกิมิยะ มาริโอเมาเลอร์ เวียศุกลวัฒน์ค่ะ โดยเอ ศุภชัยเนี่ยจบการศึกษาระดับมัธยมนะคะ ที่โรงเรียนเบญจมราชูทิศนครศรีธรรมราช และสำเร็จการศึกษาระดับอุดมศึกษาที่มหาวิทยาลัยรังสิตคณะวิศวกรรมศาสตร์นะคะ โดยเริ่มต้นเข้าสู่วงการบันเทิงนะคะ ตอนที่ได้มาศึกษาระดับอุดมศึกษา เพราะว่าได้มาพักอาศัยอยู่กับน้าสาวของปัทมวรรณ เค้ามูลคดี ที่เป็นญาติห่างๆกัน และก็ได้มีโอกาสนะคะ เข้ามาเล่นในบทของตัวประกอบในโฆษณารวมถึงละครอีกหลายเรื่องเลยทีเดียวค่ะ เอ ศุภชัยนะคะ มีนักแสดงในสังกัดทั้งชายและหญิงมากมาย รวมไปถึงนะคะ ยังเป็นผู้จัดละครแล้วก็ผู้กำกับนะคะ โดยมีผลงานละครโทรทัศน์นะคะ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เสน่ห์ร้ายอุบายรักค่ะ ลิขิตริษยา และก็ยังเป็นพิธีกรนะคะ ในรายการ เอ พาแหล ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะ ยังมีกำกับมิวสิกวิดีโอเพลงนะคะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ชื่อเพลงว่าอยากมีเรื่องกันไหมนะคะ และนี่ก็เป็นผลงานและก็บทบาทนะคะ ทั้งเบื้องหน้าและก็เบื้องหลังของคุณเอ ศุภชัยค่ะ